ลมเช้าพัดผ่านตรอกแคบของตลาดเก่ากลิ่นกาแฟคั่วลอยตัดกับกลิ่นน้ำปลาและผักสดเสียงกระดิ่งลมหน้าร้านขายเครื่องสานดังแผ่วๆเหมือนลมหายใจของเมืองที่ตื่นช้าฉันยืนมองชายชราสวมหมวกใบเก่าปีกหมวกบังแสงอาทิตย์ที่เพิ่งเสยขอบตึกเขายืนพิงไม้เท้าข้างหนึ่งอีกข้างถือถาดลูกอมหลากสีห่อฟอยล์สะท้อนแสงเช้าวูบวาบราวเกล็ดปลาในคูน้ำริมถนน เขายกถาดขึ้นเล็กน้อยเมื่อรถเมล์จอดลูกอมไหมหลานรสโบราณหวานนุ่มคอน้ำเสียงอ่อนโยนจนเหมือนกระทบผิวอากาศเบาๆคนบางคนยิ้มบางบางคนก้มหน้ากดโทรศัพท์เสียงรองเท้าส้นแข็งของพนักงานออฟฟิศเคาะพื้นคอนกรีตเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยสนใจใครนาฬิกาดิจิทัลฝั่งตรงข้ามนับวินาทีสีแดงเลือดเสมือนบอกว่าแต่ละลมหายใจมีราคาของมัน ร้านกาแฟหัวมุมปล่อยไอร้อนเป็นสายควันขาวเลื้อยผ่านกระจกที่สะท้อนแดดอ่อนฉันเห็นเงาเขาอเล็กน้อยเหมือนกิ่งไม้แก่ที่ยังยืนท้าแรงลมหมวกเก่าดูคับแคบกว่าศีรษะที่เต็มด้วยเรื่องราวไม้เท้าของเขามีรอยถลอกตรงด้ามจับแล้วสั่นน้อยๆเมื่อรถวิ่งผ่านใบป้ายราคาที่เขียนด้วยลายมือสั่นไหวไปตามเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงหัวเราะดังระลอกหนึ่งจากกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนใต้ป้ายรถเมล์เสียงนั้นไม่ดังมากแต่คมพอจะบาดอากาศชายชราหันไปยิ้มเขายกถาดลูกอมให้พวกเขารอยยิ้มเรียบง่ายเหมือนเส้นด้ายบางที่ถักทอต่อความหวังดวงอาทิตย์ไต่ขึ้นอีกนิดกระดิ่งลมดังติ้งหนึ่งราวกับย้ำว่าบางอย่างกำลังจะเคลื่อน ฉันเห็นสติกเกอร์รูปใบโพธิ์แปะบนถาดลูกอมเขาค่อยๆจัดเรียงให้สีแดงอยู่คู่กับสีทองสีเขียวอยู่ข้างสีเงินความประณีตเล็กๆทำให้ฉันนึกถึงมือของคนที่เคยผูกเชือกรองเท้าให้หลานก่อนเข้าเรียน เสียงไอน้ำจากหัวเครื่องชงส่งเสียงฟู่เหมือนใจเมืองเต้นแรงขึ้นแล้วความเงียบแบบแปลกๆก็คลุมลงเมื่อรถเมล์สายเดิมเลี้ยวออกชายชรายังคงยืนเขาตรงหน้าเราแต่เหมือนอยู่ไกลจากสายตาที่เร่งรีบของเมือง แสงแดดยามสายเริ่มแรงขึ้นจนเงาหมวกของชายชราเลือนบางเขาขยับตัวเล็กน้อยหยิบลูกอมจากถาดส่งให้หญิงวัยกลางคนที่เพิ่งเดินออกจากร้านขายดอกไม้สิบบาทครับรสนี้ทำเองเขายิ้มดวงตาเขามีรอยย่นเป็นร่องเหมือนลำน้ำเล็กที่ผ่านฤดูแล้งหลายครั้งหญิงคนนั้นยื่นแบงค์ยี่สิบมาให้แต่ก่อนจะรับเงินมือของเขาสั่นเล็กน้อยแบงค์หล่นพื้นเสียงหัวเราะแผ่วๆดังจากโต๊ะนักศึกษากลุ่มหนึ่งในร้านกาแฟข้างทางเฮ้ยลุงมือสั่นขนาดนี้ยังจะมาขายอีกเหรอ เขาเงยหน้ายิ้มเหมือนไม่ได้ยินเสียงระฆังรถรางในถนนซอยใกล้ๆดังสอดเข้ามาเขาก้มเก็บแบงค์คืนให้ด้วยมือที่ค่อยๆสั่นแต่มั่นคงหญิงคนนั้นรับลูกอมยกมือไหว้ขอบคุณเบาๆแล้วรีบเดินไปเหมือนกลัวจะอยู่ในความเงียบนานเกิน ชายชราหยิบผ้าขาวบางเช็ดเหงื่อจากหน้าผากหมวกใบเดิมยังคงบังแสงแต่ไม่อาจบังสายตาของผู้คนที่เริ่มสังเกตเสียงหัวเราะของกลุ่มนักศึกษายังคงดังต่อเนื่องคนหนึ่งพูดพลางหัวเราะสงสัยขายได้ไม่พอซื้อลูกอมกินเองมั้งอีกคนเสริมหรือไม่ก็ทำเองเพราะไม่มีใครซื้อให้เสียงนั้นกระแทกอากาศเหมือนหินตกใส่น้ำ ชายชราไม่ตอบเขาเพียงวางถาดลงบนโต๊ะไม้หน้าร้านกาแฟแล้วหยิบไม้เท้ามาวางข้างขาเสียงเคาะเบาๆดังในจังหวะเดียวกับเสียงเครื่องชงกาแฟที่เริ่มทำงานใหม่ฟองนมพ่นเสียงฟู่คล้ายลมหายใจของคนที่พยายามกลืนความอาย เด็กเสิร์ฟในร้านเหลือบตามองออกมาเธอเหมือนจะพูดอะไรแต่ก็หยุดรอยยิ้มของเธอหายไปกับกลิ่นกาแฟคั่วไม่จางๆกลุ่มนักศึกษาคนหนึ่งหยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายชายชราก้มหน้าไม่ได้ห้ามเสียงชัตเตอร์ดังแชะสั้นๆแต่เหมือนสะเทือนถึงหัวใจเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นเงาของเขาทาบยาวบนพื้นปูนซีเมนต์ แล้วในกลุ่มนั้นเด็กชายคนหนึ่งหยุดหัวเราะสายตาเขาเริ่มนิ่งริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกลืนคำบางอย่างไว้เขามองชายชราอีกครั้งใบหน้าใต้หมวกคุ้นตาเหลือเกินรอยย่นตรงหางตารอยไฝเล็กใต้แก้มขวาทุกอย่างเหมือนกับในรูปเก่าในบ้าน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นมือที่ถือโทรศัพท์เริ่มเย็นเฉียบเขาก็มองหน้าจออีกครั้งภาพชายชราที่ยืนถือถาดลูกอมสะท้อนในเลนส์โทรศัพท์เขาไม่ได้หัวเราะอีกต่อไปเสียงในร้านกาแฟหายไปเหลือเพียงเสียงกระดิ่งลมที่ดังแผ่วเหมือนเตือนว่าความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย สายลมยามเที่ยงพัดผ่านหน้าต่างร้านกาแฟผ้าม่านสีขาวสะบัดเบาๆกลิ่นกาแฟคั่วใหม่อบอวลในอากาศผสมกับกลิ่นลูกอมหวานที่ละลายอยู่ในถาดไม้ของชายชราเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มแผ่เสียงรถยนต์บนถนนดังระงมแต่กลับไม่มีใครเข้าใกล้เขาอีกทุกคนเฉียงตาไปมองแล้วก็เมินเสียเหมือนมองเงาบนผนังที่ไม่มีความหมาย เด็กหนุ่มคนนั้นผู้ที่เพิ่งหยุดหัวเราะก้มหน้ามองโทรศัพท์มือยังสั่นภาพในจอคือชายแก่ที่เขาเพิ่งหัวเราะเยาะเมื่อครู่แต่ยิ่งมองยิ่งเจ็บเหมือนมีอะไรมาทิ่มในอกเขาหลับตาเห็นภาพในวันเก่าเสียงของชายชราคนเดียวกันที่เคยเรียกชื่อเขาในวัยเด็กบอลมากินข้าวก่อนลูกน้ำเสียงนั้นนุ่มและอบอุ่นกว่าทุกเสียงที่เขาเคยได้ยินในบ้าน ชายชราในวันนี้คือคนที่เขาเคยเรียกว่าตาตาที่เลี้ยงเขาแทนพ่อแม่ตอนเขายังเล็กตาที่ขายขนมในตลาดเพื่อส่งหลานเรียนหนังสือตาที่เคยเดินถือไม้เท้าเดียวกันพาเขาไปโรงเรียน แต่วันนี้เขาคือคนที่บอลเพิ่งหัวเราะใส่ต่อหน้าคนทั้งร้าน เสียงหัวเราะของเพื่อนๆยังดังไม่ขาดตอนหนึ่งในนั้นพูดล้อเฮ้ยบอลถ่ายไว้หน่อยสิเดี๋ยวลงสตอรี่ลุงขายลูกอมเท่ดีว่าเสียงนั้นเรียกเขากลับมาสู่ปัจจุบันหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอกเขาเงยหน้ามองชายชราอีกครั้งตากับตาประสานกันเพียงเสี้ยววินาทีแต่เวลานั้นกลับยาวนานเหมือนทั้งเมืองหยุดหายใจ ดวงตาแก่ชรานั้นอ่อนโยนไม่ตำหนิไม่โกรธมีเพียงแววของความเข้าใจที่ทำให้บอลแทบทรุดลงตรงนั้นเขากลืนก้อนแข็งในลำคอแล้วลุกขึ้นยืนเงียบงัน ไปไหนวะบอลเพื่อนถามเขาไม่ตอบเดินออกจากร้านทิ้งเสียงหัวเราะไว้ข้างหลังทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆเขาเดินเข้าไปใกล้ชายชราเหงื่อซึมออกตามขมับตาเสียงนั้นแผ่วจนแทบไม่ได้ยินชายชราหันมาช้าๆดวงตาใต้หมวกนิ่งสงบบอลเหรอเขายิ้มอ่อนเสียงนั้นไม่ใช่คำถามแต่เหมือนคำยืนยันที่ทำให้ทุกสิ่งในตัวหลานพังลง หนูหนูไม่รู้บอลพูดทั้งน้ำตาที่เริ่มเอ่อขึ้นหนูไม่รู้ว่าตามาขายที่นี่ชายชราเพียงพยักหน้าไม่เป็นไรลูกตาทำงานของตาไปเรื่อยๆเสียงกระดิ่งลมดังติ้งเบาๆเหมือนตอบรับแทนสิ่งที่พูดไม่ออกระหว่างคนสองคนที่เลือดเดียวกันแต่เวลาทำให้ห่างไกล เพื่อนของบอลบางคนเริ่มหยุดหัวเราะพวกเขามองภาพนั้นอย่างงงๆชายแก่ที่หลานยืนคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ในความเงียบกลับมีบางอย่างที่หนักแน่นเหมือนภูเขาในสายหมอก ชายชราหยิบลูกอมหนึ่งเม็ดส่งให้บอลลองสิรสเดิมที่ตาเคยให้ตอนเด็กๆบอลรับไว้มือสั่นน้ำตาหยดใส่ห่อฟอยล์สีเงินตาไม่โกรธหนูเหรอโกรธทำไมลูกคนหัวเราะก็เพราะยังไม่เข้าใจคนเข้าใจก็จะเงียบ คำพูดนั้นเบาแต่เหมือนสะกดทั้งตรอกเงียบสนิท บอลยืนอยู่ตรงนั้นนานมากเสียงรถบนถนนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงและเสียงไม้เท้าที่แตะพื้นเบาๆทุกครั้งที่ตาเขาเดินไปจัดลูกอมใหม่ในถาด ผู้คนเริ่มชะลอฝีเท้ามองภาพนั้นด้วยความสงสัยบางคนเริ่มกระซิบบางคนก้มหน้าเหมือนละอายเสียงหัวเราะก่อนหน้านี้หายไปเหลือเพียงสายลมที่พัดผ่านใบป้ายราคาเก่าซึ่งเขียนว่าสิบบาทแต่หวานกว่าราคามากนัก ชายชราไม่รู้เลยว่าหลานชายยืนร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างหลังมือที่ถือโทรศัพท์สั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อถ่ายแต่เพื่อกดลบภาพที่เขาถ่ายไว้เขามองหน้าจอว่างเปล่าเหมือนใจที่เพิ่งถูกล้างด้วยความสำนึก และในวินาทีนั้นเองเสียงประกาศจากลำโพงตลาดดังขึ้นเบาๆเพลงเก่าบ้านของเราลอยผ่านอากาศเสียงนั้นพาเอาความทรงจำของเด็กชายกับชายชรากลับมาอีกครั้งเหมือนกลิ่นลูกอมรสโบราณที่ละลายในลมหายใจ แดดบ่ายคล้อยลงแสงทองลอดผ่านช่องระหว่างตึกกระทบหมวกเก่าของชายชราเป็นประกายอ่อนๆฝุ่นในอากาศลอยวนเหมือนเวลาที่กำลังหมุนช้าลงเสียงกระดิ่งลมที่ร้านขายเครื่องสารข้างทางดังติ๊งติ๊งช้าและลึกเหมือนเสียงหัวใจของใครบางคนที่เริ่มยอมรับความจริงที่เคยหนี บอลยืนอยู่ข้างหลังชายชราอย่างเงียบๆคนในร้านกาแฟเริ่มมองพวกเขาด้วยแววตาเปลี่ยนไปบางคนเริ่มรู้สึกว่าความเงียบครั้งนี้ไม่ใช่เพราะอับอายแต่เพราะบางสิ่งกำลังคลี่คลายอย่างนุ่มนวล ชายชราเอื้อมมือหยิบไม้เท้าเสียงไม้แตะพื้นเบาๆทุกจังหวะมีความหมายเขาเดินช้าๆไปยังม้านั่งไม้ริมฟุตบาทข้างๆมีต้นโมกต้นเล็กที่ใบสั่นไหวในลมบอลเดินตามเขาเอื้อมมือช่วยพยุงโดยไม่คิดอะไรชายชราหันมายิ้มดวงตาเปล่งประกายเหมือนสายน้ำเย็นในบ่ายร้อนตายังเดินไหวลูกแค่ช้าเท่านั้นเอง หนูอยากช่วยตาเสียงของเขาสั่นหนูไม่ควรหัวเราะเลยชายชราวางมือลงบนไหล่หลานบางครั้งความอายเป็นของขวัญจากใจที่เตือนให้เรายังมีสิ่งดีในตัว เงาไม้เหนือศีรษะไหวตามแสง เสียงจักจั่นดังประปรายจากกำแพงข้างตลาด ชายชราเปิดกระเป๋าผ้าใบเก่าหยิบรูปถ่ายเก่าออกมามุมกระดาษส่งอเล็กน้อยตาเคยพกไว้นานแล้ว รูปนี้ถ่ายตอนหลานเรียนจบป หก บอลรับรูปไว้มือสั่นรูปนั้นคือภาพเขาในชุดนักเรียนยืนยิ้มข้างชายชราในเสื้อเชิ้ตสีซีดเหมือนเวลาหยุดอยู่ในนั้น ตาอยากให้หลานโตเป็นคนดีไม่ต้องรวยแต่อย่าเหยียบใครเพื่อยืนสูงชายชราพูดพลางมองถนนเบื้องหน้าเสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่านทำให้เศษใบไม้ปลิวไปกระทบถาดลูกอมเสียงเบาแต่ชัดเหมือนสัญญาณของการเปลี่ยนผ่าน บอลเงยหน้ามองฟ้าสีทองเริ่มกลายเป็นส้มเขารู้แล้วว่าเวลาที่เสียไปไม่อาจย้อนกลับแต่สิ่งที่ยังทำได้คือเริ่มใหม่ในวันนี้ความละอายที่เผาใจเขากลับกลายเป็นแสงที่อบอุ่นขึ้นในอก ชายชราเปิดถุงลูกอมใหม่เสียงห่อฟอยล์ดังกรอบแกรบในอากาศเขายื่นให้บอลอีกเม็ดเอาไปเถอะลูกรสนี้ชื่อว่ามาลิกลิ่นหอมอ่อนๆลอยขึ้นบอลหลับตาปล่อยให้รสหวานละลายบนลิ้นเหมือนความเข้าใจที่ค่อยๆซึมเข้าสู่หัวใจที่เคยแข็งกระด้าง แสงเย็นเริ่มกลืนขอบฟ้าสีทองกลายเป็นส้มเข้มทอดยาวไปบนพื้นถนนเหมือนผ้าผืนใหญ่ที่คลุมทั้งเมืองเสียงเครื่องยนต์และเสียงผู้คนเริ่มแผ่วลงราวกับโลกตั้งใจให้ความเงียบเข้ามาแทนที่ทุกสายตาเริ่มมองไปยังชายชราที่นั่งอยู่ข้างม้านั่งไม้กับหลานชายที่ยืนอยู่ข้างๆเหมือนฉากหนึ่งที่เวลาไม่กล้ารบกวน บอลสูดลมหายใจลึกกลิ่นลูกอมในมือยังหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นบ้านในวัยเด็กเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งเปิดรูปเก่าที่เคยถ่ายกับตาเมื่อสิบปีก่อนในนั้นเขายืนยิ้มกว้างมือข้างหนึ่งจับชายเสื้อของตาไว้แน่นวันนี้เขาอยากจับมือเดิมนั้นอีกครั้ง ตาเขาเรียกเบาๆชายชราหันมาดวงตายังอ่อนโยนเหมือนเดิมว่าไงลูกหนูขอโทษคำพูดนั้นหลุดออกมาพร้อมน้ำตาที่กลั้นไม่อยู่หนูผิดเองหนูหลงไปกับคนอื่นหนูหัวเราะใส่ตาทั้งที่ทั้งที่ตาเป็นคนเดียวที่ไม่เคยหัวเราะเยาะหนูเลย เสียงในตลาดเงียบลงจนได้ยินแต่เสียงรถผ่านช้าๆหญิงชราที่ขายผักข้างๆหยุดมือหั่นต้นหอมมองมาทางนั้นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟออกมายืนหลังเคาน์เตอร์เธอถอดผ้ากันเปื้อนออกวางไว้ข้างๆและเงียบฟัง ชายชราไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงวางไม้เท้าไว้ข้างตัวแล้วจับมือหลานชายขึ้นมาช้าๆมือที่สั่นเล็กน้อยแต่นุ่มและอบอุ่นบอลตารู้ว่าหลานโตแล้วโลกมันหมุนเร็วคนเราอาจลืมกันได้บ้างแต่หัวใจตาไม่เคยลืม คำพูดนั้นเหมือนเสียงระฆังในวัดยามเย็นดังกังวานแต่สงบ บอลทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าตาเขาร้องไห้โดยไม่อายใครเสียงสะอื้นของเขาทำให้กลุ่มนักศึกษาที่เคยหัวเราะนิ่งไปโดยไม่รู้ตัวคนหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากร้านกาแฟถือกล่องเงินเล็กๆลุงครับผมขอซื้อลูกอมได้ไหมครับ ชายชรายิ้มบางๆได้สิลูกเสียงตอบนั้นอ่อนโยนราวกับปลอบทั้งตรอก อีกคนตามออกมาอีกคนเดินตามอีกเสียงเหรียญกระทบถาดไม้เบาๆต่อเนื่องเหมือนเสียงฝนตกบนหลังคาสังกะสีในค่ำฤดูร้อนผู้คนเริ่มต่อแถวเล็กๆซื้อลูกอมรสโบราณทีละเม็ดบางคนไม่พูดอะไรเพียงยื่นเงินแล้วรับด้วยสองมือ เด็กเสิร์ฟจากร้านกาแฟถ้วยกาแฟร้อนออกมาวางข้างตาลุงคะดื่มหน่อยนะคะกลิ่นกาแฟหอมเข้มตัดกับกลิ่นลูกอมหวานทำให้อากาศอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ชายชรายกถ้วยขึ้นจิบเล็กน้อยไอน้ำลอยคลอหมวกเก่าดวงตาเขาเหลือบมองหลานชายที่ยังคุกเข่าอยู่ลูกเถอะลูกชีวิตมันไม่ต้องอยู่กับพื้นนานนักหรอก บอลเงยหน้ามองน้ำตาเปียกแก้มแต่รอยยิ้มเริ่มปรากฏเขาพยักหน้าแล้วลุกขึ้นเสียงไม้เท้าของตาแตะพื้นอีกครั้งเป็นเสียงที่มั่นคงกว่าทุกครั้ง ฝูงชนรอบข้างเงียบลงมีเพียงเสียงกระดิ่งลมที่ดังตอบรับกับลมเย็นในยามเย็นดวงอาทิตย์กำลังจะตกเหลือแสงสุดท้ายที่ตกกระทบถาดลูกอมเป็นประกายระยิบเหมือนดาวนับร้อยที่ส่องอยู่ในมือของคนแก่ บอลหยิบลูกอมเม็ดสุดท้ายในถาดยื่นคืนให้ตาหนูอยากให้ตาเก็บไว้ชายชรามองมันแล้วหัวเราะเบาๆลูกอมไม่ใช่ของไว้เก็บมันไว้ให้แบ่งกันกินต่างหาก เสียงหัวเราะนั้นอบอุ่นจนกลืนความอับอายทั้งหมดไปในอากาศเหลือเพียงกลิ่นมะลิที่ลอยฟุ้งกับสายลมเย็นที่พัดพาเศษกระดาษฟอยล์สีเงินปลิวไปในแสงสุดท้ายของวันเหมือนเวลายอมให้อภัยคนทั้งคู่ หลังจากพระอาทิตย์ลับขอบตึกเมืองทั้งเมืองเริ่มเปลี่ยนสีแสงไฟจากร้านรวงเล็กๆตามตรอกค่อยๆส่องสว่างแทนที่แสงธรรมชาติเสียงลมหายใจของถนนค่อยสงบลงแต่ในความเงียบนั้นกลับอบอุ่นแปลกประหลาดเหมือนทุกสิ่งกำลังรอให้บางอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชายชรานั่งพิงม้านั่งไม้ใต้ต้นโมกใบไม้ไหวตามแรงลมกลิ่นหอมอ่อนของดอกไม้ลอยมากับอากาศบอลนั่งข้างๆไม่พูดอะไรนานมากเขาเพียงมองมือเหี่ยวย่นที่ยังถือถาดลูกอมไว้แน่นถาดไม้ที่มีรอยแตกตรงมุมแต่สะอาดจนเงาเห็นได้ในแสงไฟ ตาเหนื่อยไหมบอลพูดเสียงเบาชายชราหันมายิ้มเหมือนเคยไม่เหนื่อยหรอกลูกเหนื่อยกว่าก็ตรงรอหลานกลับมานี่แหละ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของบอลเต้นแรงอีกครั้งเขาก้มหน้าลงจนเงาผมบังตาหนูขอโทษหนูละเลยตาไปนานหนูมัวแต่คิดว่าต้องวิ่งตามโลกให้ทันจนลืมว่ามีใครรออยู่ข้างหลัง ชายชราไม่ได้ตอบทันทีเขามองถนนตรงหน้าเห็นผู้คนยังเดินผ่านไปมาบางคนถือของกลับบ้านบางคนจูงลูกหลานบางคนยกมือไหว้พระที่หน้าร้านทองดวงตาของเขาเหมือนมองลึกไปกว่านั้นเหมือนมองผ่านเวลาโลกมันหมุนเร็วก็จริงลูกแต่เรายังเลือกได้ว่าจะหมุนตามหรือจะยืนมั่นอยู่ตรงนี้แล้วมองให้เข้าใจ บอลเงียบเขาเข้าใจคำพูดนั้นโดยไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม เสียงเครื่องยนต์รถตุกๆแล่นผ่านตามด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นข้างตลาด ชายชราเอื้อมมือหยิบลูกอมจากถาดแล้วยื่นให้เด็กคนหนึ่งที่วิ่งมาเอาหนูเอาไปกินสิหวานนะเด็กคนนั้นรับไปยิ้มกว้างแล้วพูดขอบคุณครับลุงก่อนจะวิ่งหายไปในความมืด บอลมองภาพนั้นน้ำตาเขาไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ว่าเพราะเศร้าดีใจหรือเพราะมันคือภาพที่เขาเคยเห็นซ้ำๆในวัยเด็กภาพของคนแก่ที่ไม่เคยเหนื่อยที่จะให้แม้จะไม่มีอะไรเหลือมากนัก เสียงกระดิ่งลมดังอีกครั้งลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อยกลิ่นกาแฟจากร้านหัวมุมลอยมาตามลมผสมกับกลิ่นลูกอมในถาดเป็นกลิ่นที่อบอุ่นเหมือนความทรงจำที่ถูกเก็บไว้นานแล้วเพิ่งเปิดออกอีกครั้ง ตาบอลพูดหลังจากเงียบไปนานหนูอยากให้ตาหยุดขายได้แล้วหนูจะช่วยดูแลเองหนูทำงานพิเศษอยู่มีเงินพอชายชราเงียบไปครู่ดวงตาเขามีประกายบางอย่างที่คล้ายแสงดาวในยามค่ำตาขายลูกอมไม่ใช่เพราะอยากได้เงินหรอกลูกแต่เพราะมันทำให้ตายังได้คุยกับคนได้ยิ้มได้เห็นโลกยังหมุนอยู่ แต่หนูอยากให้ตาได้พักหนูอยากให้ตาอยู่กับหนูบอลพูดหนักแน่นขึ้นน้ำเสียงนั้นสั่นแต่มีความมุ่งมั่นที่ตาไม่เคยเห็นมาก่อน ชายชราเอื้อมมือมาวางบนหัวหลานเบาๆดีแล้วลูกถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ตาจะให้หลานมาช่วยขายด้วยกันจะได้พักบ้าง คำพูดนั้นทำให้บอลยิ้มออกมาในที่สุดรอยยิ้มที่เขาไม่ได้ใช้มานานนัก ทั้งสองนั่งเงียบมองถนนที่เริ่มว่างลงเสียงจักจั่นเริ่มชัดขึ้นจากพุ่มไม้ไกลๆดวงไฟขณะนกระพริบสลับกับเงาไม้ที่โยกไหวบอลเอื้อมมือไปหยิบลูกอมเม็ดหนึ่งแกะห่อฟอยล์อย่างระมัดระวังเขาแบ่งครึ่งและยื่นให้ตาตาครึ่งหนึ่งของหนูครึ่งหนึ่งของตาชายชรายิ้มรับไว้ช้าๆแล้วพูดเห็นไหมหวานกว่าที่คิดอีก เวลาผ่านไปอีกครู่ฝนโปรยลงบางๆเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีของร้านใกล้เคียงดังเป็นจังหวะบอลรีบถอดเสื้อคลุมมาคลุมไหล่ให้ตาชายชราไม่ปฏิเสธแค่ยิ้มอ่อนๆตอนตายังหนุ่มก็เคยทำแบบนี้ให้ยายหลาน ยายบอลพูดเสียงแผ่วหนูจำได้แค่กลิ่นมะลิในห้องนอนของยายชายชราพยักหน้าใช่กลิ่นนั้นแหละตาเลยทำลูกอมรสมะลิไว้เสมอเวลาได้กลิ่นมันเหมือนยายยังอยู่ คำพูดนั้นทำให้บอลก้มหน้าลงอีกครั้งความเงียบระหว่างสองรุ่นไม่อึดอัดแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่มีคำต้องอธิบายเสียงฝนตกเบาๆกลายเป็นดนตรีที่ประกอบฉากให้ความอบอุ่นนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่นานคนในร้านกาแฟเริ่มทยอยออกมาอีกครั้งหนึ่งในพวกเขาหญิงสาวที่เคยหัวเราะในตอนเช้าเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าชายชราเธอก้มศีรษะลงลุงคะหนูหนูขอโทษค่ะเมื่อเช้าชายชราหัวเราะเบาๆไม่เป็นไรลูกเสียงหัวเราะไม่เคยผิดถ้ามันไม่ทำร้ายใครนานเกินไปหญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาเธอหยิบธนบัตรใส่ในกล่องลูกอมแล้วหันไปพูดกับบอลเธอมีตาที่น่ารักมากนะ บอลตอบแผ่วๆครับผมรู้แล้ว ฝนหยุดลงท้องฟ้าเปิดออกมีแสงจันทร์ส่องลอดเมฆลงมาบางๆตกกระทบหมวกของชายชราเป็นประกายเงียบๆเหมือนแสงอภัย เวลาผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมงตลาดค่อยๆปิดร้านเสียงประตูเหล็กเลื่อนดังครืดเป็นจังหวะสุดท้ายของวันบอลช่วยตาเก็บถาดลูกอมใส่กระเป๋าผ้าเขาสะพายมันไว้เองคืนนี้ตาพักที่บ้านหนูนะตาจะได้ไม่ต้องเดินกลับ ไกลชายชราเงยหน้ามองท้องฟ้าดีสิลูกตาอยากได้ยินเสียงลมหายใจของบ้านอีกครั้ง ทั้งสองเดินเคียงกันไปตามถนนที่เปียกฝนเสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะเดียวกันแสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายระยิบเสียงไม้เท้าแตะพื้นคล้ายจังหวะของหัวใจสองดวงที่เต้นร่วมกันอีกครั้ง เมื่อถึงหัวมุมถนนบอลหยุดมองไปทางร้านกาแฟที่ยังเปิดไฟไว้เขาเห็นป้ายเล็กๆที่เจ้าของร้านเพิ่งติดใหม่อย่าลืมยิ้มให้กันแม้แค่วันละนิดเขายิ้มบางๆแล้วหันมามองตาตาเห็นไหมเขาเปลี่ยนแล้วชายชราพยักหน้าใช่ลูกโลกไม่ต้องการคำสอนมากนะแค่คนหนึ่งทำให้เห็นก็เพียงพอแล้ว ทั้งคู่เดินต่อไปจนหายลับในเงาไฟฟ้าแสงจันทร์ลูบผ่านผิวถนนเงาหมวกเก่ากับเงาหลานชายซ้อนทับกันอย่างกลมกลืนเหมือนเวลาสองช่วงชีวิตกลับมาพบกันในจุดเดียว ในความเงียบหลังฝนเสียงกระดิ่งลมที่ร้านเครื่องสานดังขึ้นอีกครั้งคล้ายเสียงของใครบางคนที่กำลังยิ้มอยู่ในความมืด รุ่งเช้าถัดมาแสงแรกส่องผ่านม่านบางในบ้านเล็กริมคลองกลิ่นกาแฟลอยคลอไปกับเสียงกระดิ่งลมที่ดังแผ่วบอลตื่นขึ้นมาเห็นตานั่งชงกาแฟอยู่บนโต๊ะไม้เก่าถาดลูกอมวางข้างๆเขาเดินเข้าไปใกล้เห็นเม็ดลูกอมรสมะลิถูกแกะไว้หนึ่งเม็ดกลิ่นหอมอ่อนๆลอยอบอวน ตาเขาเรียกเบาๆชายชราหันมายิ้มเช้านี้หวานดีนะลูก บอลยิ้มตอบเขาเข้าใจแล้วว่าความหวานแท้จริงไม่ใช่รสของน้ำตาลแต่คือรสของการให้อภัยและการได้เริ่มใหม่อีกครั้ง เสียงกระดิ่งลมดังอีกครั้งพร้อมสายลมอุ่นที่พัดผ่านหน้าต่างแสงอาทิตย์สะท้อนบนถาดลูกอมเป็นประกายเหมือนคำสัญญาเงียบๆของชีวิตที่ว่าไม่มีวันสายเกินไปที่จะเป็นคนดีอีกครั้ง